สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศเย็นๆครับ อ๋อ มองเห็นกล้องไม่ได้เลยครับ นี่เราก็ เช่นเดิมเช่นเคยที่หมู่บ้านช้างบ้านกลาง กับบ้านพลายทองคำนะครับ ทำความสะอาดกับเสือเฒ่าหลังจากลูกสาวไปเรียนแล้ว เจอทำงานหนักครับ ต้องทำเองครับ เพราะว่า ลูกสาวไม่อยู่แล้ว วันนี้จะทำความสะอาดเสร็จเราจะไปใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ เพราะว่าฝนตกมามีน้ำแล้วครับ รีบไปใส่ ให้ข้าวได้โตจะได้ ตั้งท้อง ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ดู การทำงานครับนั่งทำอย่างสบายใจเฉิบเลยเจอทอง ม้วนงาใส่แล้วม้วนมืองวงใส่แล้วครับดู ขดไว้แล้วครับเก็บไว้อย่างดี มีมารยาทเลยครับไอ้ทอง ยืนดูคนทำความสะอาดครับ ดูครับ ม้วนงวงใส่งายืนมองอย่าง <laughs> น่าสงสารมากครับ เอ้ยทองเอ้ย อันนี้จะเอาทองคำไปไว้ที่ป่าครับเพราะว่าเราไม่อยู่ เอาให้ไปอยู่ที่ป่าก่อนครับหลังจากกลับมาจากใส่ปุ๋ยข้าวแล้ว เอาเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ อยู่หญ้าอยู่อาหารให้ครับ ให้ไปพักเรมที่ป่าก่อนครับ จะได้ สบายใจและอีกอย่างก็ ไม่ต้องวุ่นวายกับใครด้วยครับเราไม่อยู่ ใช่ไหมครับทอง ใช่ไหมครับ ทองไม่สนใจเลยครับดูครับ นี่ครับการทำงานของเสือเฒ่าของเราครับ ใส่ถุงมืออย่างดีเลยครับ ไม่พูดไม่จาครับคนนี้พอๆกับลูกสาวเขาแล้วครับ พูดน้อยแต่ต่อยเยอะ ต่อยหนักครับ ยังไม่เคยโดนต่อย <laughs> ยังไม่เคย โอ้ ยังไม่เคยโดนนะครับแต่ว่ารู้ว่าต่อยหนักครับ ดูครับ วันนี้จะเอาเขาไปหว่านปุ๋ยด้วยครับ ช่วยกันครับถ้าไม่ช่วยกันไม่เสร็จแน่ๆครับเพราะว่างานหนักครับ ต้องช่วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันอีกทีครับตอนเอาไปทองคำไปเข้าป่านะครับ เราจะเอา ทองคำไปไว้ป่าก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไปใส่ปุ๋ยข้าววันนี้ มีใครอยู่ครับ บอกได้นะ นี่ปากเรา วันนี้ คนถือกล้องของเราลืมมาปากมาด้วยนะครับวันนี้ ก็เลยไม่ได้พูดนะครับ ดู ให้ภาพบรรยายครับ เพราะว่าคนถือกล้องบรรยายไม่เป็นครับ ไปแล้วครับ ทองคำ เดินริ้วๆมาแล้ว ฮะ ดูนะครับ ขาประจำเขาครับ ฮะฮะเตี้ย ฮะ เย้มา เย้ ไป ไปเองเลยครับ จำที่ได้หรือเปล่า เดินไปเลยครับ ยก ตกเฉะเฉะครับ โอ้วิ่งเลี้ยวไปไม่รอเราเลยครับไอ้ทองครับ ดูครับ ดุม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 เข้าไปเลย โอ้โอ้ โอ้ จำพื้นจำที่ได้หรือเปล่าครับไปดูครับ นานมาทีครับ โอ้ นู่นครับถูต้นไม้ <laughs> ยางเหน็บตึมงาอยู่เลยครับ เอา แน่แน่ เหน็บเต็มงาถูต้นไม้อยู่ อันนี้เราก็มาฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ หลังจากไปหว่านปุ๋ย ใส่ข้าวใส่นาเสร็จแล้วเราจะมาเอาเข้าบ้านคืนนะครับทองคำ ฝากไว้ที่ต้นไม้อยู่ที่ป่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงทุ่งนาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเตรียมปุ๋ยจะไปหว่าน2 กระสอบครับ ให้เสือเฒ่าเป็นคนแบก <laughs> เสือเฒ่าเป็นคนแบกไปครับ เราจะแบกปุ๋ยเข้าไปก่อนครับ มีกล้วยมาด้วยครับนี่กล้วยนี้จะไป ทำบุญครับ วันที่23เราจะไปแห่พระนะครับมีคนมาถวายพระ ที่วัดของเรา ก็เลยจะเอากล้วยไปร่วมพิธี ถวายพระแห่พระนะครับ โอ้มีติกน้ำมีห่อข้าวมีผลไม้มา นี่มารับประทานอาหารที่ทุ่งนาครับเปลี่ยนบรรยากาศครับ แบบชิลๆเลยครับ โอ้ครับตอนนี้เสือเฒ่าจะแบก <laughs> จะแบกปุ๋ย <laughs> จะแบกปุ๋ยเข้านาแล้วครับดีเขาบอกเขาจัดการเองครับเขาจะให้เราเป็นฝ่ายถ่ายฝ่ายให้กำลังใจครับดูเอา1 2 3แบกเลยครับ <laughs> ไม่แบกเลยครับเอายืนกอดไว้ทำไมครับโอ้ไม่ไหวเลยครับดิสงสัยจะไปพ้นเราเหมือนเดิมเลยครับ <laughs> เอา เดี๋ยวก็ทายางแบกสักหนึ่งจับขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราจะแบกปุ๋ยไปนาก่อนนะครับ โอ้หนักมากครับ50 กิโลครับ กว่าจะไปถึงนาก็ไม่ใช่ใกล้ๆครับระยะทาง
ไปนากิโลนึง
<laughs> ตายเลยครับงานนี้ นี่แบกข้าวมาแบกปุ๋ยมา <laughs> เหนื่อยแรงครับพูดปิดเลย <laughs> เหนื่อยแรงครับแบกปุ๋ยเข้ามาแล้วขาอ่อนเลยครับ แบกปุ๋ยไปถึงนาแล้วครับตอนนี้รับประทานอาหารก่อนนะครับ เช้านี้มีอะไรให้ทานครับ มีหมูทอด กับปลาจ่อมครับ กินแบบง่ายๆบุฟเฟ่ครับกับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำ
ดำครับนี่ ข้าวเหนียวไรเบอรี่ครับ ทานข้าวด้วยกันครับทุกท่านทุกคนครับตอนนี้ต้องเพิ่มพลังก่อนครับก่อนจะไปหว่านปุ๋ยต่อครับงั้นไม่ไหวครับ หัวเข่าสั่นชนกันปอกแป๊กปอกแป๊กเลยแบกปุ๋ยเข้า เดินมาตั้งไกลครับโอ้ ไม่มีทางเข้าครับลำบากไอ้หว่านปุ๋ยไม่เท่าไรครับไอ้เวลาแบกปุ๋ยเข้ามานี่ครับ สุดยอดมาก นี่แค่2กระสอบนะครับเหมือนทุกปี 4-5 กระสอบนี่ ตายเลยครับ แบกแต่ปุ๋ยนี่ก็พอแล้วโอ้เรามัวแต่คุยเขากินก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเราทานข้าวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกินตอนหมดก่อน <laughs> เดี๋ยวเท่าไม่รอเลยครับไม่ได้ทำอะไรกินก่อนแล้วหิวแรงครับดู <laughs> มับเอามับเอาเลยครับ เดี๋ยวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับมาทานข้าวด้วยกันครับทุกท่านครับ แล้วเราจะไปหว่านปุ๋ยครับ โอ้ทานข้าวเสร็จแล้วครับ เราจะไปหว่านปุ๋ยครับนี่ งานเบาๆไว้ให้เขาครับงานหนักๆแล้วเรารับ <laughs> ประมูลนะครับ เสือเท่าครับ วันนี้เขาจะเป็นคน ยืนให้กำลังใจเรา <laughs> ทีหนึ่ง เราจะไปหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็หว่านปุ๋ยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ แผนกให้กำลังใจกำลังล้าง กระสอบปุ๋ยครับ เก็บไว้ใช้ ใส่นู่นใส่นี่ได้ครับ เหนื่อยเอเล่เลยครับ2กระสอบคนเดียวเลยครับทั้งแบกเข้าแบกหว่านนี่ ยอดพอสมควรครับ นี่ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องพลายทองคำของเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งกด ให้กำลังใจกันนะครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเรา จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ มีงานมีการก็โทรมาติดต่อเราได้นะครับ ที่หมายเลข 087 87 33498 นะครับ
งานไปใส่หลายโหลด
ยินดีให้บริการทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ